สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความของคุณเปลวสีเงิน ประจำวันศุกร์ที่ 3 มีนาคม 2566 มานำเสนอครับ เศรษฐากับตำราประยุทธ์ เนี่ย ถ้าสังคมการบ้านการเมืองช่วงนี้ขาดชูวิทย์สักคน มันคงจืดชืดเป็นน้ำล้างหัวล้านแง่แง่ชอบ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  เอาอีก เอาอีก อย่าหยุด ส่วนจะเอาใครแบบไหน เฮียชูเอาใคร ผมก็เอาคนนั้น ลีลาคุณชูวิทย์จัดอยู่ในประเภทสตรีทอาร์ต สร้างสีสันสังคมกลางแดด จัดจ้านจี๊ดจ๊าดดี บ้านเมืองมันต้องมีคนจริงประเภทระห่ำลำหักอย่างนี้บ้าง ไม่อย่างนั้น คนประเภทรวยไม่ทราบสาเหตุ มันจะรื่นเริงและเรี่ยราดไปทุกระบบ ความจริง ผู้สร้างสีสันสังคมไม่ใช่เพิ่งมีคุณชูวิทย์ในยุคนี้ มีมาทุกยุค สมัยจอมพลป.จอมพลสฤษดิ์จอมพลถนอมเป็นนายกก็มี แต่หนักไปทางไฮปาร์คการเมือง ที่จะห้าวกลางแดดออกมากระซวกพวกแมงดาสังคม ด้วยหลักฐานจะจะแบบคุณชูวิทย์ไม่มี สมัยป๋าเปรมก็มีอยู่คน เป็นร้อยตำรวจเอกชื่ออะไรก็ลืมไปแล้ว แฉแหลกแหกอกระบบตำรวจแบบคุณชูวิทย์นี่แหละ หรือสมัยนายกชวนต่อด้วยสมัยทักษิณก็พลตรีขัตติยะสวัสดิผล หรือเสแดงยังคงจำกันได้กระมัง สมัยนั้นเสแดงเป็นตัวจี๊ดทางสังคมการบ้านการเมืองที่ไม่มีใครไม่รู้จัก แต่เหล่านั้นจะเฟื่องแบบฟ้ามฟ้ามทางการเมือง ที่ห้าวสาวไส้พวกตะไลเมืองได้เรื่องได้ราวอย่างคุณชูวิทย์ไม่มี แต่เมื่อเห็นลูกผู้ชายชื่อชูวิทย์บุกดะฉะเดี่ยวท้าไปสิบทิศ ชนิดไม่เลือกหน้าอินหน้าพรหมอย่างตอนนี้ก็อดห่วงไม่ได้ ไม่ได้ห่วงว่าใครจะมาทำอะไรคุณชูวิทย์หรอก เห็นมัดกล้ามอย่างกับบรูซลีตอนที่ถอดเสื้อท้าดวลกับคุณสันทนะเมื่อวานแล้ว ถ้าผมเป็นคุณสันทนะ ขอสลบหลบตีนตั้งแต่ยกแรกแล้ว แต่ที่ห่วงก็คือ ห่วงความขลังคุณชูวิทย์ที่ได้ใจแฟนๆไปเต็มๆ ตอนหอบหลักฐานมาลากไส้ขบวนการตู้ห่าว และแก๊งพนันออนไลน์ ที่มีนายตำรวจน้อยใหญ่ยัวเยี้ยเป็นหนอนชัยศพ เนี่ย เห็นแฟนๆบ่นว่าเฮียชูเป็นพระเอกในดวงใจดีๆอยู่แล้ว แต่พอแตกดอกแตกเรื่องมากไปในเวลาเดียวกัน มันจึงเหมือนเติมน้ำลงไปในหัวกะทิ รบ10ทิศพร้อมๆกันมันมีโอกาสพลาดได้ เนี่ย แฟนๆคุณชูวิทย์เขาว่ามาผมก็ว่าไป ความจริงผมเดินชนไหล่กับคุณชูวิทย์ตรงหน้าโรงแรมเดวิดหลายครั้ง เพื่อไปขึ้น BTS ที่หน้าเอ็มโพเรียม ผมจำคุณชูวิทย์ได้แต่คุณชูวิทย์ไม่รู้จักผมก็เท่านี้ไม่มีลับลมคมในอะไร รู้ไม่มีใครห้ามระห่ำคุณชูวิทย์ได้ ยิ่งผมยิ่งมิกล้าบังอาจ แต่ทั้งหมดนี้ผมเพียงเล่าสู่กันฟังแบบกระหนุงกระหนิงกับแฟนๆของผม ห้ามคุณชูวิทย์ได้ยินก็แล้วกัน มาคุยเรื่องนี้ดีกว่า เมื่อวาน เห็นไทยโพสต์พาดศีรษะข่าวว่าเศรษฐาเก่งตรงไหน สืบเนื่องจากนักข่าวถามนายกประยุทธ์ว่า พรรคเพื่อไทยเปิดตัวนายเศรษฐาทวีสินเป็นประธานที่ปรึกษาหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย แล้วพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีตัวชูอย่างนั้นบ้างหรือไม่ แล้วนายกก็ถามกลับว่า แล้วเขาเด่นตรงไหนล่ะที่เสนอชื่อเขามาเขาเก่งตรงไหนเขาทำอะไรมาเขาทำธุรกิจและประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ นี่คือที่มาที่ไปของหัวข่าวและหัวเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันช่วงนี้ นายกไม่รู้จักคุณเศรษฐาได้ไงเขาทั้งดังทั้งโด่ง ดังตั้งแต่ปี 53 ตอนนปช.ทักษิณยึดจากราชประสงค์ยันสวนลุมพินีชุมนุมจนเกิดจราจรเผาบ้านเผาเมือง ตอนนั้นชื่อคุณเศรษฐาได้รับการกล่าวขานทั้งจากวงนอกวงในถึงความเอื้ออาทรนปช.เต็มร้อย ตอนยิ่งลักษณ์เป็นนายกที่มีเรื่องราวยิ่งลักษณ์หนีประชุมสภาในการวิพากษ์วิจารณ์ก็มีชื่อคุณเศรษฐาตกเป็นขี้ปากสังคมอยู่ด้วย และตอนนี้ที่พรรคเพื่อไทยจากที่คุยว่าเป็นสถาบันการเมืองก็คืนสภาพจริงเพื่อไทยคือพรรคของครอบครัวโดยมีคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวคุณเศรษฐาก็มีชื่อในฐานะคู่เทียบในตำแหน่งนายกของครอบครัวเพื่อไทยด้วย ที่รู้จักกันในท้องตลาดอีกด้าน คือคุณเศรษฐาหนุ่มร่างสูงใหญ่ผึ่งผายใจสปอร์ตกทม.เป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขายบ้าน ขายคอนโดขายที่ดินใหญ่โตระดับประเทศ ผมว่าดีแล้วเหมาะยิ่งแล้วเป็นคุณกับรัฐบาลประยุทธ์มาก ที่หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยได้คุณเศรษฐาไปเป็นประธานที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจ เพราะอะไรนะหรือ เพราะที่ผ่านมา8ปีโดยเฉพาะ4ปีหลังเห็นได้ชัดว่า คนเพื่อไทยนอกจากซื่อบื้อแล้วยังสวมกระบังตากินหญ้าแห้งอีกต่างหาก เอาแต่ประสานเสียงทั้งเช้าสายบ่ายเย็น นอนก็ยังไม่วายละเมอว่า คนโง่เป็นนายกเศรษฐกิจล่มจมประเทศไทยถอยหลังคนอดตายกันทั้งประเทศแล้ว ก็งมงายด้วยริษยา ใครเขียนพล็อตเรื่องมาให้ท่องก็ไม่รู้ ทั้งพรรคเจอไมค์ก็กระโจนท่องประจานเธอ ไม่ลืมหูลืมตาดูความจริงเลยว่า ประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจล่มจม ประเทศถอยหลัง คนอดตาย หรือว่าประเทศฟู่ฟ้าเติบโตทุกด้าน ร้านอาหารแน่นยังกะให้กินฟรี คุณเศรษฐาซึ่งอยู่กับเศรษฐกิจจริง จะได้ไปตบกะโหลกแต่ละสสแต่ละโฆษก ให้ลืมตาดูโลกเป็นจริงบ้าง อายเขา เพราะตัวเลขเห็นเห็น เอาเฉพาะธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ SC Asset ของลูกเขยทักษิณยังแถลงข่าวว่าหลังละ 50 ล้าน 100 ล้าน พลึบเกลี้ยง อย่างแสนสิริคุณเศรษฐาแถลงเองวานซืน ผลประกอบการปี 65 แข็งแกร่งมาก ยอดขายรวม 50,000 ล้านบาท โตเกือบ 50% มีรายได้รวมทั้งสิ้น 34,983 ล้านบาท ด้านผลการดำเนินงานปี 65 แสนสิริมีกำไรสุทธิสูงถึง 4,280 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 112% จากปี 64 ที่มีกำไรสุทธิ 2,017 ล้านบาท แสนสิรินับเป็นบริษัทที่มีการเติบโตด้านกำไรสูงที่สุดในอุตสาหกรรม หรือกลุ่มธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ขณะนี้ นี่คือเศรษฐกิจจริงจากบริหารของรัฐบาลประยุทธ์ ที่ทำให้คุณเศรษฐาประธานที่ปรึกษาเศรษฐกิจหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย ถูกความรวยทับจนหัวแม่ตีนบวม เมื่อคุณเศรษฐาเข้าไปเป็นที่ปรึกษา ก็ได้นำตัวเลขจริงทางเศรษฐกิจไปบอกให้ทุกคนในครอบครัวเพื่อไทยได้ตาสว่าง จะได้เลิกประจานความโง่งั่งตัวเองด้วยหลับหูหลับตาตะโกนว่า เศรษฐกิจล่มจม ประเทศล้าหลัง คนจะอดตายกันหมดแล้วสักที ประเทศชาติไม่ใช่ธุรกิจ ในด้านเล่นแร่แปรธาตุซื้อมาขายไปตามนัยยะที่นายกว่า ประเทศชาติเป็นเรื่องบริหารจัดการในองค์รวม ถ้าผู้นำบริหารมีวิสัยทัศน์สัตย์สุจริต ภาคธุรกิจก็จะได้รับการปกป้องผลประโยชน์และการต่อรองให้ เรียกว่าภาครัฐต้องผลักดันและอภิบาลภาคธุรกิจให้ลื่นไหลไปทั้งองคาพยพ ไม่ใช่เอื้อบริษัทนั้นกีดกันบริษัทนี้ นี่คือความหมายธุรกิจของประเทศชาติ ซึ่งไม่ใช่การทำให้ประเทศชาติคือธุรกิจ อยากรู้การบริหารให้ประเทศชาติเป็นธุรกิจคือแบบไหน ดูได้ในยุคทักษิณบริหาร เช่น ให้ Exim Bank ปล่อยเงินกู้สหภาพพม่า 4,000 ล้านบาท เพื่อนำเอาไปซื้ออุปกรณ์กิจการโทรคมนาคม จากบริษัทในเครือชินคอร์ปอเรชั่น แบบนี้คือการทำให้ประเทศชาติเป็นธุรกิจครอบครัว แล้วธุรกิจของประเทศชาติอย่างที่นายกประยุทธ์บริหารเป็นแบบไหน ก็แบบฝนตกทั่วฟ้าได้หมดตามฐานานุรูป ตั้งแต่ยอดหญ้ายันยอดยาง เช่นการท่องเที่ยวตอนนี้ เป็นไงล่ะ ชาวบ้านร้านค้านับเงินกันจนแทบไม่มีเวลาเงยหน้า ระดับยอดยางจะต้องไปดูอื่นไกลให้ยุ่งยากทำไม ดูยอดขายบ้านจัดสรรของแสนสิริกับ SC Asset นี่ก็ตำตาอยู่แล้วว่า ทั่วหน้าหรือเฉพาะพวกเฉพาะกลุ่ม สรุป นายกท่านถามถูกแล้ว และครอบครัวเพื่อไทยตั้งคุณเศรษฐาเป็นที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจก็ถูกแล้ว ถูกของนายก คือ 8 ปีถึงวันนี้ไม่มีใครอดตาย มีแต่คนอิ่มจนอ้วก ประเทศติดอันดับโลกนับไม่ถ้วน เศรษฐกิจรวยกันตีนบวม ถูกของครอบครัวเพื่อไทย คือได้คุณเศรษฐาผู้ได้รับอานิสงส์ประยุทธ์บริหารจนธุรกิจรวยเป็นหมื่นหมื่นล้านไปไขความจริงให้ ถ้าเศรษฐาได้เป็นนายกจะได้บริหารถูก ระหว่างธุรกิจของประเทศชาติกับทำประเทศชาติให้เป็นธุรกิจ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆของคุณเปลวสีเงินมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้วเราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบเพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 091-853-4455 ส่งทั่วประเทศ